อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาเสริมประสบการณ์นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูมาในหน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูหนาวค่ะ เด็กๆ พร้อมเลยไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูหนาวกันเลยค่ะ
ฤดูหนาว Winter ฤดูหนาว ฤดูหนาวในประเทศไทยจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าในช่วงฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร ฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น อุณหภูมิต่ำ มีลมพัดแรง และตอนกลางคืนก็จะมีน้ำค้าง ทำให้อากาศเย็นมากๆ ค่ะ ถ้าอากาศเย็นมากๆ น้ำค้างที่ตกลงมาก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ติดบนใบไม้ใบหญ้า เราก็จะเรียกว่าแม่คะนิ้งค่ะ และในช่วงเช้าๆ เราก็จะสังเกตเห็นหมอกปกคลุมไปทั่วเลยค่ะ อาจจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของฤดูหนาวกันนะคะ ฤดูหนาวก็จะมีอากาศที่เย็น ทำให้การเพาะปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆ สามารถเจริญเติบโตได้ดี อย่างเช่น มะเขือเทศ กะหล่ำปลี สตรอเบอรี่ กีวี เป็นต้นค่ะ ในฤดูหนาว เชื้อโรคต่างๆ ก็จะลดลง แบคทีเรีย สัตว์ต่างๆ ที่เป็นพาหะนำโรค แล้วก็ชอบความชื้น ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เพราะว่าฤดูหนาวมีสภาพอากาศที่แห้ง อย่างเช่น ยุงลายค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโทษของฤดูหนาวนะคะ ในฤดูหนาวมีอากาศที่เย็น ทำให้เด็กๆ รู้สึกหนาว แล้วก็อาจทำให้เราไม่สบาย มีอาการปวดหัว ตัวร้อน มีน้ำมูกได้ค่ะ และเด็กๆ ลองสังเกตผิวของตัวเองนะคะ หากเด็กๆ ไม่ใช้ครีมทาผิว ผิวหนังของเด็กๆ ก็จะแห้งแตก อาจทำให้เด็กๆ มีอาการคันที่ผิวหนังด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆ จะต้องดูแลผิวของตัวเอง โดยการทาครีมทาผิว ให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งแตกค่ะ เด็กๆ ได้รู้ประโยชน์และก็โทษของฤดูหนาวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการดูแลตนเองในช่วงฤดูหนาวกันค่ะ การดูแลตนเองในช่วงฤดูหนาว เด็กๆ จะต้องสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆ ให้ร่างกายอบอุ่น ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะฤดูหนาวจะทำให้เราเป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่าย ดังนั้นเราจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองค่ะ การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยให้เราปรับสมดุลในร่างกายและก็ช่วยบรรเทาความหนาวได้ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้คลายหนาว แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเด็กๆแข็งแรงด้วย การสวมใส่เครื่องแต่งกายที่เหมาะสมในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีเสื้อกันหนาว กางเกงขายาว หมวกกันหนาว ผ้าพันคอ ถุงมือ และถุงเท้าค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับหน่วยฤดูหนาวเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของฤดูหนาวรวมถึงการปฏิบัติตัวและการดูแลตัวเองในฤดูหนาวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบวิชาเสริมประสบการณ์เพียงแค่นี้และมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ